สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะฮะอ่ะก็ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
อะไร เม้าส์มันส์คันปากครับโชว์ไปกับพบครับ
เต๋าทีพูค่ะ คุณผู้ชมนะฮะช่วงแรกช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะสินค้าขายดีนะฮะโซโซโนนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่ครับ
ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเขาคิดกันสองคนแม่ลูกนะฮะเป็นสูตรที่แม่คิดให้ลูกกินนะฮะเพราะว่าลูก100
อืม
กว่าโลแม่ก็มีปัญหาน้ำหนักเยอะหมอก็สั่งว่าไขมันพอกตับอันตรายคุณแม่ก็เลยต้องลดด้วยนะฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยนะฮะคนเราก็คงจะไม่เอาของมาบ้าบอๆมาให้ลูกกินอย่างแน่นอน
อืม
เขาก็ต้องเอาของที่ดีที่สุดนะฮะ
ครับ
แล้วก็เห็นผล ไวที่สุดให้กับลูกเขาทานนะฮะ
ครับ
นั่นก็คือโซโซโนสารสกัดนำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะนั่นก็คือซินไบโอติกตัวซินไบโอติกเนี่ยมันจะแยกย่อยออกมาอีกทีมันก็จะมีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติก
อืม
ไอสารตรงนี้มันจะเข้าไปเคลือบลำไส้นะฮะผนังลำไส้ผนังกระเพาะดูดซึมอาหารไม่ต้องเยอะเอาแค่พอดีต่อหนึ่งมื้อก็พอแล้วนะฮะในวันหนึ่งนะฮะแล้วก็เขาจะมีกระบองเพชรเนี่ยนะฮะคอยดักอีกรอบบักดักพวกแป้งไขมันน้ำตาล
ครับ อืม อืม ครับ
กรองอีกชั้นหนึ่งคน100 กว่าโลยังเหลือ60โลได้คุณคิดดูสิว่ามันมหัศจรรย์ขนาดไหนนะฮะวันนี้เราจัดโปรพิเศษมีทั้งขายแยกแล้วก็เป็นคอร์สค่ะ
อืม ครับวันนี้นะฮะโปรโมชั่นเลย1กล่องนะฮะกล่องละนะเดิมใน 1,590 บาทไม่ขายครับหรือเพียงแค่กล่องละ 1,290 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับถ้าใครสนใจนะฮะพี่ขวัญมีเคล็ดลับฮะการลดควบคู่การปรับอาหารด้วยสนใจโทรนะฮะไม่ใช่โทรสิติดต่อได้ที่ LINE แอดนะครับด้านล่างนี้โซโซโนไทยแลนด์นะครับแล้วก็สแกน QR Code ด้านล่างได้เลยกับโซโซโน by ขวัญพิลมลินนั่นเองนะครับ
ค่ะอ่ะมากันต่อค่ะ
คุณผู้ชมครับมาเริ่มต้นในช่วงนี้นะฮะเราไปดูนะครับคุณแพรวแพรวณิชดีกว่าครับคว้าอันดับ3นะในการ เป็น talent ละกันในกองประกวด Supranational 2022 นะฮะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าได้ที่
อืม
3 นะเป็น talent อยู่ในการกองประกวดเฉยๆนะฮะลุ้นกันตัวเก่งเลยกับการเฟ้นหานะฮะหนุ่มหล่อแล้วก็สาวสวยบนเวทีระดับโลกอย่าง
ค่ะ
Supranational นะฮะ2022 นะครับที่กำลังเข้มข้นเลยซึ่งประเทศไทยได้ส่งแพรวแพรวณิชเรืองทองแล้วก็คุณโยโย่ไปนะครับเป็นตัวแทนไทยไปชิงมงกุฎที่โปแลนด์นะฮะ
โปแลนด์
โดยทั้งคู่ครับได้ไปการร่วมทำกิจกรรม challenge นะกับกองแม่อย่างเต็มที่เลยล่าสุดเองเนี่ยนะครับคุณแพรวแพรวณิชก็ได้มีการคว้าชัยใน challenge ไปเป็นอันดับที่3นะครับเป็นรองอันดับที่2ครับเมื่อวันที่8กรกฎาคมที่ผ่านมาส่วนผู้ที่รับรางวัลชนะเลิศก็คือสาวงามจากตุรกี
อ่าฮะ ตุรกี
แล้วก็รองอันดับ1ได้แก่อาร์เจนตินานะครับซึ่งนะครับแพร
อืมจริงๆน่าทำไมตัวเล็กจังเลยวะ
วณิชเองเนี่ยนะครับก็บอกว่าได้มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวนะฮะตรงจากโปแลนด์บอกว่าในที่สุดแพรวก็ทำได้ top 3 ของรอบนะฮะ ในการทำ challenge ครั้งนี้หวังว่าแฟนๆเนี่ยนะฮะชาวไทยจะ happy กับผลงานที่แพรวทำนะคะชุดที่แพรวใส่เนี่ยเป็นชุดไทยประยุกต์นะฮะแบรนด์ปัญญาพีเจ
โอ้สวย
ออกแบบโดยคุณปัญญานะครับ หลังจากนี้เองก็จะมีกิจกรรมกับกองแม่ก็คือเข้าห้องดำในสัปดาห์หน้า
ฮะ
และก็เตรียมตัวซ้อมรอบ preliminary นะฮะรอบชุดประจำชาติ
อืม
แล้วก็รวมถึงรอบ final ด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็ให้กำลังใจสาวแพรวกันไปนะครับ ซึ่งเมื่อวานเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดโพลกันหน่อยดีกว่านะฮะ มีการนะฮะปังไม่หยุดเลย Missosology นะฮะ
เมโซโลเจ
ให้แพรวเนี่ยเข้า
ไม่
top 5 มาแล้ว
มันเริ่มมาแล้วเห็นไหม มันเริ่มดันของมันมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่า เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ เราดูของคุณโยโย่ไปแล้ว
โยโย่
อันนี้เรามาดูฝั่งของผู้หญิงบ้าง
โอ้ยแย่ง
เปิดกันเลยคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
อ่ะอันดับสุดท้ายก่อนตุรกีนะคะตุรกีเขาเปลี่ยนเป็นตุรเกียอะไรตุรเกียอะไรสักอย่างประเทศเขาเปลี่ยนชื่อนะคะ
ครับ
แต่กูจะเรียกตุรกีเนี่ยแหละค่ะ
เขาเรียกตุรกีเหมือนเดิมได้
เพราะว่ากูเรียกมา40กว่าปีนะคะ
ครับ
เอสปาเนีย
อืม
สเปนนะคะ แล้วก็เยอรมนีนะคะเยอรมนีเป็นสาวผมบลอนด์นะคะ บราซิลนะคะเม็กซิโกสวยจังเลยระวังเม็กซิโกเอาไว้ให้ดีนะ
อืม
เม็กซิโกสวยนะคะแล้วก็ปารากวัยนะฮะ
ครับ
เวอาร์เจนตินาสวยนะครับโปแลนด์เจ้าภาพระวังไว้ดี
เออ
ชอบดันเจ้าภาพไหลเข้าไปเรื่อยๆด้วยนะคะ
อืม
The Philippines นะคะฟิลิปปินส์นะคะก็หน้าไม่เหมือนฟิลิปปินส์เนาะ
ครับ
หน้าเป็นลาตินอเมริกานะคะสงสัยเธอจะเป็นลูกผสมนะคะ
ครับ
เธอไม่เหมือนปินนะคะเพราะว่าปินปกติเนี่ยก็จะหน้าเหมือนคนเอเชียด้วยกันก็คือคนไทยคนอินโดคนมาเลนะคะแต่ปินคนนี้หน้าไม่ใช่หน้าไม่เป็นปินนะคะอ่ะเปรูนะคะเปรูสวยนะ
เออ อืม
ยายนี่เหมือนใครรู้ป่ะ
ใครแม่
ยายมิสยูนิเวิร์สอะลองทรงก็มงได้นะยายจาไมกาเนี่ย
เออใช่ใช่ใช่ เออเหมือนมาก
เหมือนเลยอ่ะ
หน้าคล้ายกันเลย
ฉันว่าเผลอๆก็อาจจะหลุดนะเพราะมันเหมือนกับยายนู่นเกินไปโซซิบินี่อ่ะ
อืม
นะคะมาริเชียสใช่ไหม มาริเชียสนะคะเป็นหมู่เกาะนะคะแถบแคริบเบียนนะคะ
ครับ
ไม่ค่อยเห็นเข้ารอบแต่ว่าส่งบ่อยนะมิสอะไรก็ส่งตลอดนะ
อืม ครับ
หมู่เกาะประเทศมาริเชียสเนี่ยนะฮะอินโดนีเซียสวยใช่นะคะสวยมากนะคะ
อืม
เวเนซุเอลา เดิมๆ pattern เดิมๆเหมือนเดิมนะคะ
อืม ครับ
โคลัมเบียก็ยังคง pattern เดิมๆอยู่นะคะอ่ะมาที่ top 5 กันเลยค่ะ
อืม
top 5 นะคะไทยแลนด์เราต้องยอมรับนะว่าภาพนี้เราสวยนะ
ครับ
ภาพนี้เราสวยมากแล้วก็เป็น skill แบบหน้าเป็นไทยผิวสีแทนนะคะเป็น
อืม อืม
taste ของโปแลนด์เขาเลยนะคะ อันดับ 3 คือ South Africa South Af คนนี้ก็สวยนะจัดว่าสวยนะคะอันดับ
ครับ
4 นะคะ Czech Republic อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนจากยุโรปมาเลยนะคะ
อืม
ปีนี้รู้สึกว่าเอเชียจะเยอะไปไหมอ่ะ
อืม
ฉันว่าเผลอๆมันจะต้องมี2ใน3เนี่ยหลุด
ครับ
เวียดนามเฉยๆอะนะฮะ
อืม
อินเดียสวยค่ะอินเดียสวยแต่เขาจะให้เหรอ
ครับ
มิสยูนิเวิร์สมันเพิ่งได้ไปอ่ะเอาไปเขาก็เงียบอ่ะคนเนี้ยเขาต้องเลือกประเทศที่ยังไม่ได้มิสยูนิเวิร์สอ่ะ
อืม ครับ อืม
มันเป็นหลักนะ
อืม
ถ้าประเทศไหนที่มันได้เวทีมันก็เคยสมัยก่อนมันก็เคยมีได้ซ้ำๆกันแต่ว่าพอเอามันได้ใหญ่สุดไปแล้วไงพอมันไปได้เวทีอย่างนี้คนก็ไม่พูดถึงไงอ๋อ
ครับ อ๋อฉะนั้นก็เดี๋ยวเสียหลักการตลาดเขาด้วย
นะคะ แต่พี่ว่าเอเชียไหลก็ไปเยอะเกิน
อืม
เอเชียเยอะเกินไป
ครับ
เวียดนามอินเดียไทยฉันว่าเขาต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเขาต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแพรภาษาอังกฤษได้ไหม
อืม ครับ อ่า
อินเดียภาษาอังกฤษได้เวียดนามไม่แน่ใจ
ครับ อืม
นะคะส่วน South Af เนี่ยก็โอเค Czech Republic ก็โอเค
อืม
ฉันกลัวเขาจะเอา ไอ้นี่เข้าอะสิ
อะไรอ่ะ
เม็กซิโกอะสิ
อืม
เม็กซิโก โปแลนด์ก็ระวังนะมึง
อืม
นั่นแหละ
เจ้าภาพด้วย
เจ้าภาพด้วยอ่ะเอเชียมันยืนเยอะไป
ครับ
นี่มันเยอะไปเยอะไปเยอะไป
อืม
เยอะไปค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงไทยอ่ะตอนนี้กระแสดีอ่ะกระแสดีอ่ะ
สวยมาก ก็5บ้าง6บ้าง5บ้าง6 บ้างเรื่องหล่นๆเป็นเรื่องปกติแต่เขายังติดโพอยู่ถือว่าไม่น่าเกลียดแต่เวียดนามพี่เฉยๆนะผู้หญิงเวียดนามคนนี้พี่เฉยมากเลยนะ
เออ ครับ แม่ว่าจะหลุดไหมถ้าในมุมมอง
ไม่รู้พูดยากว่ะ
อืม
มันพูดยากเพราะว่า
อ่ะถ้าเทียบกันห้าคนที่วางอยู่เนี่ย
เราไม่รู้มันมีเรื่องของธุรกิจมาด้วยหรือเปล่า
เออ
เพราะเจ้าของร้อนเงินอยู่
อืม ก็นั่นน่ะสิ
โทรถามพี่วัดดูดิ
เออ
<laughs> เรื่องมิสซูป้าต้องถามณวัฒน์
อืม
เล่าให้ฉันฟังหมด <laughs> นะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ถือว่าสวยค่ะ
ครับ
นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีธุรกิจเกี่ยวมาหรือเปล่า
อืม
อินเดียตอนลูกสาวฉันได้ปลาได้รองหนึ่ง ที่นี่แหละโปแลนด์เยอรมันนี่แหละนั่นแหละอินเดียก็ที่หนึ่ง
ครับ
อินเดียที่หนึ่งนั่นแหละ ก็เนี่ยแหละค่ะซุปป้ามัน แปลกๆกับประกวดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือคนมงอ่ะสวยแต่ไอ้พวกก็ประกวดโดยรวมอ่ะ
อืม อืมอืม
มันดูประหลาดประหลาด
อืม
ผมก็ไม่สวย
อืม
หน้าก็แต่งเลอะๆการแสดงก็ดูงงๆ
อืมอืม ไม่ว้าว
ไม่รู้ว่าใครที่ดูนางงามบ่อยๆอ่ะยังดูในเวทีระดับโลกอ่ะ เราดูซูป้าเนี่ย คุณไปดูสิว่าเวลารอบ หลายๆรอบอ่ะนางงามขาแปลกๆบางคนขาใหญ่มากบางคนขาโก่งบางคนขาไม่ใช่ขานางงามอ่ะ
อืม
เหมือนนักวิ่งอ่ะ
อืม
ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาหาแบบไหนแต่คนได้มงอ่ะ คนที่เข้าไปรอบลึกๆก็จะสวย
ก็สวย
เป็นคนสวย
แต่ว่าประเทศอื่นๆที่มาแข่งอะไรอ่ะ
อ่ะเธอดู3คนอ่ะเธอจะให้เธอดู3คนที่สุดท้ายที่แปลไปได้ที่3ใช่ไหม เธอไปดูย้อนกลับภาพไปอีกดูสิ อย่างประเทศอาร์เจนตินาอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ใช่ภาพที่3คนสุดท้ายอะลูกที่ว่า นั่นแหละเธอไปดูสิ แล้วก็ เอา Missosology เข้าไปในงานอีก
อ่า
ซึ่งเว็บนี้เราก็ไม่รู้ว่า มีผลประโยชน์อะไรเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเปล่า
อืมอืม
ชุดแดงดอกกุหลาบชุดเชยระเบิดระเบ้อขนาดนั้นนะมึงได้ที่ 2ได้ยังไงอะ
อืม อืม
แล้วชุดดำอย่างเงี้ยมันเลิกใส่ตั้งแต่ปียุค90แล้วอะ คนที่ใส่ชุดดำนี้แล้วได้มงรองเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น 1994 นะ
อืม
รองแอชวายาไล
ปี37เหรอ
รู้สึกว่าจะเป็นทรินิแดดหรือเซาท์แอฟริกาเนี่ยนะฮะไม่แน่ใจนะฮะใส่ชุดอย่างนี้เลย
ครับ อืม
เนี่ยชุดนี้มันเชยมากแล้วนะชุดเราอะสวยมากนะคะ
สีเขียวนะ
สีเขียวสวยนะฮะแต่ชุดดำอย่างเงี้ยมันเชยระเบิดระเบ้อแล้วนะ
สวยมาก อืม
ประตูน้ำนี่199นะ
มันหาได้ทั่วไปอ่ะ
ประตูน้ำ 199 สำเพ็งนะฮะ
เออสีแดงอ่ะมันเหมือน สีแดงเหมือนใส่ไปงานแต่งอ่ะ
สี งานแต่งสวยกว่า
อืม
สีแดงเนี่ยมันชุดยุคประมาณต้น90
เออ
ปลาย 80แล้วนางงามอาร์เจนตินาตัวเท่ามด
ครับครับ เขาไปยืนหลังหรือเปล่าเลยมุม
ไม่เกี่ยวหรอกลูกมันตัวเท่ามดแต่ดูดิ
หรอ เออแต่ตัวเตี้ยจริงนะ
มันเตี้ยมันเล็กเลยที่ถึงบอกว่านางงามเวทีนี้อย่าหาว่าดิฉันว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยของคนไทยสวยมากนะคะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยสมประกอบ
อืม
คือซูเปอร์เนี่ยหลักของเขาคือประกวดนางแบบผสมนางงาม
อ่ะฮะ ก็ใช่
เนี่ยมึงดูดินะมันก็ไม่ใช่เนี่ยแล้ว
อืม อืม
นั่นน่ะ แล้วเอาเยฟิลิปปินส์คนนี้เข้าไปวุ่นวายในกองอีก
โอเค
ก็ปั่นป่วนอ่ะ
อืม
เพราะเยนี่วุ่นวาย
อืม อืม
เคยมาเมืองไทยบ่อยๆนะคะแต่ตอนหลังที่วัดเขาทะเลาะกันนี่เขาไม่ให้มาเหยียบเลย
อืม
นะคะ ของเราอะสวยสุดเนี่ยนะดูแล้วดูขาคนที่ชนะสิดูต้นขาสิ
อืม ครับ
นั้นยังไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำนะที่เปิดออกมาฉันว่าต้องพลังเพละอ่ะ
เออ
นั่นอ่ะชุดแดงอ่ะชุดแดงอ่ะโชยอ่ะฉันไม่ได้ว่านะเขาใส่ฉันทำนางงามมาชุดอย่างนี้ฉันไม่ให้นางงามฉันใส่นะ
แต่ไทยเรา สวยจังเลย อืม
ฉันถือว่าโชยระเบิดระเบ้อเลยชุดอย่างเงี้ย
อืม
มีดอกกุหลาบปักอ่ะชุดสมัยพรทิพย์อ่ะ
อืม
ไม่เอาเลยอย่างเงี้ย
สรุปสามคนนี้ยืนไทยนำเลย <laughs> ไทยสวยเลย
ชุดเหมือนญี่ปุ่นอ่ะ
เออ
ที่ได้ลองปุ๋ยอ่ะ ดูว่า
แต่ชุดแดงนี่คือไม่ได้จริงๆ
ไม่ได้จริงๆฉันบอกแล้วนางงามเวทีเนี่ยมันไม่สมประกอบ
อืม อืม
สวยก็มี
ดีก็เยอะ
ผีก็แน่น
อ๋อเหรอนึกว่าดีก็เยอะ
ลิงข้างฝั่งชะนีและชิมแปนซีเดินเต็มไปหมด
อ่า ครับ อ้าวจากฝั่งผู้หญิงแล้วคุณแม่เห็นถือโพยของอะไรมาน่ะ
ของผู้ชายฝั่งเอเชียใช่ไหม
ของผู้ชายเหรอเออของเอเชียค่ะว่า6ประเทศดูซิว่าเอามาเปรียบเทียบกันในโซนเอเชียพอว่าจะยังไงบ้างเอาเปิดเอาขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะเริ่มต้นที่อันแรกเลยละกันเวียดนาม
เอาภาพใหญ่ภาพใหญ่ภาพใหญ่เลยลูก คือพี่บอกเลย6คนนี้หล่อหมดเลยนะ
ครับ
ถ้าพูดถึงหน้านะเอาหน้าก่อนนะ
อ่า ครับ
หน้าเนี่ย เวียดนามนี้มันโอ้โหมัน perfect อะ
อืม
เวียดนามคนนี้ perfect นะคะ หน้าหล่อ หุ่น body สวย
ครับ
ออกกำลังกายไม่น่าจะต่ำกว่า หลายปีแล้วล่ะ
แต่ไม่มีหนวดมีเคราอย่างที่แม่บอกเข้มๆนะ
ไม่เกี่ยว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 ถ้าเป็นเอเชียมันส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีหนวดมีเครา
อ๋อเอเชียเนาะ
คือเวียดนามเนี่ยนี่คือเนี่ยเราเห็นแล้วเนี่ยคือเวียดนามนะคะคนเวียดนามหุ่นดีนะคะเพราะดิฉันมีผัวเวียดนามเยอะเอ้ยไม่ใช่ค่ะดิฉันมีเพื่อนเป็นคนเวียดนามเยอะนะคะ
ครับ อืม ครับ
เวียดนามหล่อหุ่นดีผิวดีมากนะคะ
อืม
อ่ะมาที่ฟิลิปปินส์ก่อนแล้วกันเนาะ
อ่าได้
คนนี้ถ้าไม่บอกไม่รู้ว่าเป็นคนฟิลิปปินส์นะเพราะว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยกับคนไทยเนี่ยมันก็คือพื้นมันก็คือ
ครับ จะคล้ายกัน
อย่าใช้คำว่าคล้าย
เหมือนเลย
มันเหมือนพี่กับน้องแต่คนที่ส่งมาคนนี้น่าจะเป็นลูกผสมแล้วดูจากหัวนม
อืม ครับ อืม
นะคะดูจากหัวนมดูจากโครงหน้าเนี่ยไม่ใช่น่าจะเป็นฟิลิปปินส์แท้
อืม อืม
น่าจะเป็นเสี้ยวฟิลิปปินส์เข้ามานะคะ
ครับ
ก็ไม่เหมือนเป็นฟิลิปปินส์นะคะแต่ว่าก็ไม่หล่อเท่าไหร่นะคะดิฉันต้องวิจารณ์ตรงๆนะคะ
อืม ครับ อืม
เห็นทุกได้ทั่วไปถ้าไปเทียบกับลาตินอเมริกาอย่างเปรูอย่างอาร์เจนตินาเนี่ยเขาสู้ไม่ได้นะ
ตกไปเลย
ตกไปเลยนะคะหน้าอย่างนี้แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าลูกผสมลูกไม่ลูกผสมนะคะแต่ว่ามันดูแล้วมันยังไม่ใช่ฟิลิปปินส์ไงเพราะผู้ชายฟิลิปปินส์มันจะหล่อกว่านี้ไง
อืม ครับ
นะคะ ลาว หล่อมากนะ
อืม
face กระเทยเลยนะลาวเนี่ย
ครับ
หล่อนะ หล่อนะลาวคนนี้หล่อมากนะ
อืม
อินโดนีเซีย มันก้ำกึ่งระหว่างเวียดนามกับอินโดเธอเข้าใจไปมันคล้ายกันอ่ะ
คล้ายกันนะ ทำไมหน้าคล้ายกันจัง
มันคล้ายกันมากเลยมันเหมือนพี่กับน้องอ่ะ
พี่น้องกันปะเนี่ย เออเหมือนพี่กับน้องจริงๆเลย
มันเหมือนพี่กับน้องอ่ะเหมือน
ผมคนละสีแค่นั้นเองนะเนี่ย
ไม่รู้ใครเป็นพี่เป็นน้องอ่ะแค่นั้นแหละเพราะว่าอินโดคนนี้เนี่ยมันก็หล่อมากกับเวียดนามคนนู้นก็หล่อมากมันเหมือนพี่กับน้อง
ครับ อืม
เกาหลีแม่งมันโคตรน่ารักเลยอ่ะ
อืม
มันเป็นคนที่ขึ้นกล้องมากเลยนะคนผู้ชายเกาหลีคนนี้
ครับ
เพราะที่ว่าเห็นถ่ายกับโยมาหน้ามันก็จืดๆเนาะ
อืม
หน้ามันจืดๆนะแต่พอมันถ่ายรูปกองมาปั๊บมันหล่อชิบหายเลยอ่ะ
อืม
ที่ ส่วนโยเนี่ยก็ต้องบอกว่าจากรูปนะคะจากรูปก่อนนะคะเอารูปก่อนรูปถือว่าสอบผ่านนะคะ
ครับ
รูปถือว่าสอบผ่านแต่ว่าอาจจะลงผิวเข้มไปแต่โยมันก็ค้ำๆนะเพื่อเคยเห็นมันประกวดแล้ว แต่ว่าภาพนี้มันหล่อนะภาพนี้มันหล่อเลยล่ะ แต่พี่ว่านะ3คนสำหรับพี่นะ
อืม
พี่คิดว่าน่าจะไหลเข้าไปลึกๆนะคะ
อือหือ
โดยส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคะแนนเพราะว่าดูในฐานะที่ดูผู้ชายประกวดนะคะ
ครับ
เวียดนามเกาหลีแล้วก็อินโดค่ะ
อืม
นะคะเวียดนามเกาหลีแล้วก็อินโดเอาแบบลึกๆก่อนนะไม่ได้หมายความว่าที่เหลือจะไม่เข้านะคะเขาอาจจะเข้า20ก็ได้นะคะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นตัดไป10ตัดไป5เนี่ยมันจะต้องจับมือกันระหว่างเวียดนามเกาหลีแล้วก็อินโดค่ะ
อืม ครับอันนี้เป็นการ
แล้วเราไม่เห็นอินเดียน่ะมันจะมีอินเดียอีกกับบังคลาเทศเนปาลน่ะเราไม่เอามาล่ะ
ดูจาก top เอเชีย อืม แต่อันนี้เขาเป็น top ไงที่แบบนำมาของเอเชีย
เหรอมันต้องดูประเทศพวกนู้นด้วย
เออหกคนไง
อินเดียมันก็แชมป์นะ
ครับ
เนปาลอย่างเงี้ยมันก็โมเนปาลนะคะ อันนี้มันส่งมา อิหร่าน
มีเปล่าไม่
ไม่รู้อ่ะ
อืม
แต่มิสแกรนด์ก็มีนางงามมิสอิหร่านนะ
ครับ
นั่นแหละ
อ่ะนี่ก็ถือว่าเป็น top เอเชียแล้วกัน
เอเชียจีนไม่มีเหรอ
ไม่
ญี่ปุ่นไม่มีเหรอ
อะไม่อะ มันน่าจะมีประกวดนะแม่แต่ว่า6คนนี้อาจจะเป็นเหมือนว่าอารมณ์ประมาณว่าเด่นที่สุดอ่ะเออ
เด่นที่สุด เด่นที่สุดใช่ไหมจริงๆมันต้องเอามาให้หมดนะ
ครับ
มันต้องเอามาให้หมดเลยนะคะ
เอา6 คนเด่นๆไว้ก่อนแล้วกัน
มันจะต้องมีเกาหลีเนาะเกาหลีมีไหมอ๋อเกาหลีมีแล้วมันน่าจะมีจีนรู้สึกว่ามันจะมีจีนเนาะมาเก๊ามีไหมอ่ะ
ครับ
ไม่แน่ใจ
อืม
อ่ะมาเลเซียมีไหมอ่ะก็ไม่เห็น มาเลเซีย แล้วก็อะไรอ่ะอินโดมีแล้ว
มี
แล้วใครอีกอ่ะ ในบ้านเราอ่ะพม่าส่งไหมปีนี้
ไม่รู้
ไม่เห็นเนาะ
<laughs> ไม่
หนีระเบิดกันอยู่ไม่ได้ส่งมั้ง
อืม
ไออะไรอ่ะ อะไรวะ โอ้ยเอเชียมันมีเยอะอ่ะบังคลาเทศมีไหมศรีลังกามีไหม
กัมพูชาล่ะ
เออพม่ามีไหมอ่ะมันต้องมีสิ
แต่ถ้าเขาแม้ส่งเขาก็จะเข้มๆนะ
เขาก็หล่ออยู่นะ
เออเขาก็จะออกแนวเข้มๆขแมเขาอ่ะ
หล่ออยู่นะ แล้วก็อะไรอีกอ่ะโอ้ยเยอะอ่ะในเอเชียมันมีอีกเยอะอ่ะ
อืม
นี่เราก็เห็นมาแค่นี้แต่ว่าฟิลิปปินส์ปีนี้ไม่รู้นะพี่ไม่รู้เพราะว่าเห็นยาย Missosology นี่ไปนั่งตะและแต่แต่อยู่กูก็กลัวนะ
อืม
กูก็กลัวเหมือนกันเดี๋ยวไปเป่าหูเจ้าของเวทีให้เอาฟิลิปปินส์ไหลเข้าไปแล้วปัดอีพวกนี้ตก
เออ
<laughs> ทำไงล่ะมึง
ครับ
<laughs> ระวังไว้เถอะ
อ่า
นะคะ
โอเคให้กำลังใจของทั้งแพรวแล้วก็โยโย่ด้วยนะฮะทั้งชายแล้วก็หญิงของ Supranational 2022 นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
จริงๆนะอย่าว่า
ยังไงยังต่อเหรอ
พี่เต๋านะ
อ่า
ถ้าเอารองหนึ่งไปอ่ะน้องที่ได้รองหนึ่งเอารองหนึ่งนะ
ครับ
พี่ว่าคนนั้นน่ะ เวียดนามกับอินโดมีหนาว
อืม
เพราะหน้าเขาไทยบ้านเลยนะ
อืม
หน้าเขาแบบ เป็นเอเชียแท้ๆเลยอ่ะ
ครับ
หน้ามี shape กรามชัดไม่ใช่รองหนึ่งสิรองหนึ่ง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 เอารองหนึ่งนะอย่าเอาที่สามไปนะที่สามหน้าเขาแหลม
ครับ อันที่สองใช่ไหม
เอารองหนึ่งนั่นแหละรองหนึ่งอ่ะคนนั้นน่ะนะคนนั้นน่ะน่ากลัวถ้ามาน่ะยังไงก็ลึก
อ่า ครับ อืม
รองหนึ่งอ่ะยืนยังไงก็ลึก
ครับ
ถึงแม้ภาษาไม่ได้ก็ช่างแม่งมันแต่ยังไงก็ลึก
เออ เอาไปข่มไว้ก่อน
เพราะว่าหน้ามันเป็น Asian look อ่ะหล่อแบบไทยๆอ่ะ
อ๋อ
ไทยบ้านอ่ะ
ครับ
ฝรั่งชอบ
อือฮึ
เห็นจากประสบการณ์เวลาไปเที่ยวแถวสุรวงศ์
เออ
ฝรั่งแก่ๆก็ชอบออฟหน้าสไตล์อย่างเงี้ยไป
อื
หน้าตี๋ๆฝรั่งไม่คุยด้วยเลย
ม อืม
ฝรั่งชอบหน้าแบบ
คมเข้ม
ดำๆเข้มๆไทยบ้านเดอะซีรีส์ฝรั่งชอบเวลาส่งไปก็ต้องดูบริบทเวทีด้วยนะคะ
ไทยบ้านเดอะซีรีส์ <laughs> เออ อืม
ส่งไปยุโรป
อืม
นะคะ ส่งไปยุโรปเดี๋ยวเขาก็ชอบเข้มๆ
ครับ
ไทยๆเข้มๆหน้าสไตล์บัวขาวอย่างเงี้ยเดี๋ยวพนมยีลำอย่างเงี้ย
อืม อืม
มึงเอ้ยไม่ต้องห่วงเลยไหลไปเรื่อยๆไหลเผลอมง
ครับ เข้าลึกเข้ารอบไปเลย
โอ้โหฝรั่งเขาชอบเขาบอกว่าอย่างนี้หล่อ
ครับ
นะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะเห็นมิสเตอร์และมิสซูป้าแล้วก็อยากจะมีรูปร่างดี
ได้ครับ อืม
แต่สุขภาพก็สำคัญนะครับบางคนต้องลดความอ้วนเพราะคุณหมอสั่งเนี่ยนะคะมันก็ต้องลดนะคะโซโซโนคุณผู้ชมนะคะคิดกัน2คนแม่ลูกคน100กว่าโลยังเหลือ60กิโลได้
ครับ ใช่
คุณก็ต้องทำได้ มันมีซินไบโอติกแล้วก็มีพรีไบโอติกแล้วก็มีตัวโปรไบโอติกมันจะไปเคลือบลำไส้นะฮะดึงได้เฉพาะที่สำคัญที่ไม่สำคัญก็เอาไปขับถ่ายออกไป
โปรไบโอติก ครับ อืม
นะฮะน้ำหนักจะลงนะฮะอย่างปลอดภัยต้องโซโซโนนะฮะเจ้าของเขากินเองเขาคิดสูตรกันเอง2 คนแม่ลู่กนะฮะแม่ทำให้ลูกทานจัดคอร์สจัดโปรพิเศษค่ะ
ใช วันนี้นะครับปกติโซโซโน่1กล่องปกติราคา 1,590 บาทครับแต่วันนี้ใครสนใจ1กล่องลดเลยครับเหลือเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นนะฮะใครสนใจแบบนี้นะฮะรีบติดต่อได้เลยเพราะพี่ขวัญเองนะครับมีวิธีลดควบคู่การปรับอาหารด้วยสนใจติดต่อได้ที่ LINE @sosono นะฮะ Thailand แล้วก็สแกน QR Code ด้านล่างได้เลยนะครับ
พักสักครู่ค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ